วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมเป็นวันที่ห้า ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนหนึ่งคน และมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีรวมจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ คน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมุ่งมั่นขับเคลื่อนด้วยพลังปัญญาและพลังความร่วมมือตามยุทธศาสตร์ The Power of เอส ดี ยู มุ่งพัฒนาอัตลักษณ์แห่งมหาวิทยาลัยให้โดดเด่น พัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยยืดหยุ่นสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างทักษะภาษาต่างประเทศ และดิจิทัลควบคู่กับคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยบูรณาการการเรียนการสอนกับการปฏิบัติจริงผ่านสหกิจศึกษา และแหล่งฝึกประสบการณ์เฉพาะทางผ่านรูปแบบ Learning Factory อาทิโรงเรียนสาธิตละออุทิศ โรงแรมสวนดุสิตเพลส โรงงานแปรรูป และหอมขจรฟาร์มเป็นต้น เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะในสภาพแวดล้อมจริง ส่งผลให้บัณฑิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นผู้มีสมรรถนะรอบด้าน พร้อมก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทั้งในประเทศและนานาชาติอย่างภาคภูมิ